ไปดูลักลอบขนสินค้าข้ามแม่น้ำโขงเข้ามาในพื้นที่นะครับ
ครับ
ที่มุกดาหารก็เป็นช่วงรอยต่อสำคัญที่จะเดินทางข้ามไปข้ามมาระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาว เจ้าหน้าที่กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยที่มุกดาหารสนธิกำลังกับหน่วยงานด้านความมั่นคง ไปตรวจตราถนนริมฝั่งน้ำโขงครับรอบตัวเมืองมุกดาหาร เพราะว่าในทางข่าวมีคนรายงานมาว่ากลุ่มขบวนการลักลอบขนสินค้าหนีภาษีจะเข้ามาตามแนวชายแดนพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนี่แหละ
ครับ
พอตรวจไปเรื่อยๆจนมาถึงแถวหน้าวัดยอดแก้วศรีวิชัยถนนสมุทรศักดารักษ์ในพื้นที่อำเภอเมืองเจอรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าสีขาวทะเบียนกรุงเทพขับมาด้วยความเร็วครับแล้วดูมีพิรุธบรรทุกของเต็มคันรถด้วยจึงเรียกให้ตรวจสอบปรากฏว่า พอเปิดผ้าใบที่คลุมหลังรถอยู่ก็เจอกับของผิดกฎหมายนะครับคือก่อนที่จะเข้าไปตรวจสอบรถพอรถหยุด คนขับแล้วก็ที่อยู่บนรถทิ้งรถวิ่งหนีไปนะครับเหลือแต่รถเอาไว้พอไปตรวจสอบหลังกระบะเจอเนื้อควายแช่แข็ง200กล่องน้ำหนัก 4,000 กิโลกรัมมูลค่าถ้าคิดเป็นเงินก็ 480,000 บาท อีกจุดหนึ่งนอกจากตามจับได้จากหลังรถกระบะไปดูบริเวณสวนยางบ้านหนองหอยที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเหมือนกัน ได้รับแจ้งเหตุ ลักลอบขนสินค้าเถื่อนเจอทั้งอุปกรณ์เชื่อมต่อมือถือเคสโทรศัพท์มือถือนี่ฮะตุ๊กตามิกกี้เมาส์ลักลอบนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านพบว่าเป็นสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ 38 หีบห่อปริมาณเกือบ 4,100 ชิ้นน้ำหนัก 350 กิโลกรัมคิดเป็นเงินล้านกว่าบาทรวม 2 กรณีเนื้อควาย 200 กล่องกับของลักลอบภาษีคิดเป็นมูลค่าทั้งหมดเกือบ 1,900,000 บาทเจ้าหน้าที่ก็ตรวจยึดไว้แล้วก็ส่งเรื่องดำเนินคดีต่อไปครับ
ครับ